ทำไมเก้าถึงเลือกบทแพรวพราวนะคะ
มันเป็นบทที่เราได้ พูดถึงเรื่องของความอัดอั้นตันใจของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับผม
ทำไมต้องด่าหนูขนาดเนี้ย หนูทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอ คนมันไม่ตั้งใจปะ
ก็ในชีวิตคงไม่ได้เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งก็เลยหาอะไรเล่นที่เราแบบคงไม่ได้ทำจริงๆอะไรเงี้ย
แม่ไม่คิดเลยนะว่าลูกจะใจร้ายได้ขนาดเนี้ย
ทำไมแม่ต้องด่าหนูขนาดนั้นด้วย ผมทำผิดขนาดนั้นเลยเหรอ ก็คนมันไม่ได้ตั้งใจปะ
แต่แม่บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้เอาน้องกลับมาบ้านด้วย เขาเพิ่งมาเรียน เขายังไม่มีเพื่อน เขายังไม่รู้จักใคร
มันไม่ใช่น้องหนู เหี้ยแน่ๆเลย ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามตั้งแต่ต้นนะครับก็สามารถดูได้รวดเดียว 1-10 เลยนะครับบน LINE TV ครับ